คุณซันนี่ AF9 เช่นเดียวกันครับ AF9 นี่เป็นซีซั่นล่าสุดด้วยนะฮะก็สำหรับแฟนๆที่อยากจะเชียร์ก็รอซีซั่นต่อไปนะครับซีซั่นที่สิบนะฮะ ต่อไปนะครับผมเรียนเชิญนะครับคุณผ่องอำพรสุภพันธ์นะครับตัวแทนพนักงานจาก True Vision ครับปรบมือด้วยครับ
ครับอ่าผมซันนี่นะฮะก็ความรู้สึกของการได้มาร่วมงานในวันนี้
ครับ
นะครับเป็นความรู้สึกที่ประทับใจว่า ผมคิดว่า จุดเริ่มต้นของการที่เราได้ดูแลถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเป็นเป็นสัตว์ใช่ไหมฮะที่เราเรียกกันว่าหมาหรือสุนัขเนี่ยแต่มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะแบบว่าทำให้ประเทศไทยมันน่าอยู่
ครับ ครับ อืม จริงครับ
สังเกตไหมว่าประเทศไทยสมัยเนี้ยคนมักจะค่อยๆแบบว่าเริ่มเริ่มห่างหายจากการดูแลกันและกัน
อืม
กิจกรรมแบบนี้มันจะเริ่มต้นจากการดูแลสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา
ครับผม
จากนั้นจะดูแลตัวเราเองและดูแลคนที่อยู่รอบตัวเราเช่นกัน
ครับผม
ผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่จะสร้างเขาเรียกว่าเหมือนความผูกพันหรือว่าจิตสำนึกให้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วยิ่งถ้าเด็กๆรุ่นใหม่ๆได้มามองได้มาเห็นและได้รู้ว่าอ๋อพี่ๆเขาทำแบบนี้
ครับ ครับ
คุณจะทำบ้าง
อืม
มันเป็นเรื่องดีถูกไหมฮะ
จริงใช่ครับ
นะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่าดีใจนะฮะที่วันนี้เห็นหลายๆคนไม่ได้มาเพราะพวกเราไม่ได้มาเพราะว่าเฮ้ยมีดารามามีศิลปินมา
ครับ อืม ครับ
แต่มาเพราะว่าอยากจะมาทำดีอยากเพราะว่าอยากจะมาดูแลน้องหมา
ครับ ครับ
มาเพราะว่าอยากจะ ทำดีเพื่อพ่อ
ครับ
ให้ ประเทศไทยน่าอยู่เพราะถ้าประเทศไทยน่าอยู่พ่อเราก็คงดีใจ
ใช่นะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ของผมก็อยากจะฝากเรื่องของการบริจาคในเรื่องของ น้ำใจในเรื่องของการเรื่องทรัพย์เอ่ยหรือว่าจะเป็นสิ่งของหรือบางทีสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีทั้งสองสิ่งหรือมีน้อยหรือยังไม่มีที่จะให้เป็นเวลาก็ได้ครับเป็นเวลาที่คุณจะสละมามาดูแลน้องหมามาเล่นกับเขาเพราะว่าคุณเห็นไหมครับเขามีเยอะทุกคนเขามีเยอะเนี่ยคนดูแลที่นี่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปยิ่งยิ่งยิ่งกับใครได้ทุกคนจริงไหมฮะคนดูแลก็คงจะวันๆคงไม่ได้ทำอะไรบนชีวิต
ครับ อ่า
ก็บางทีถ้าเรามีเวลาสละมามาเล่นกับเขาก็ได้นะฮะบริจาคสักนิดหน่อยแล้วก็มาเล่นกับพวกเขามาดูแลสภาพจิตใจผมคิดว่าสภาพร่างกายอย่างเดียวไม่พอจิตใจก็สำคัญเช่นกันนะครับก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้ด้วยครับเชิญชวนด้วยครับ
นี่น้องอะไร นี่น้องอะไร ทรายพี่ตาย เรามาป้อนอาหารน้องหมากัน น่ารักอ่ะ เดินไปเดินไปคนละลูกคนละลูก อย่าแย่งกันนะ ตัวนี้พยายาม อ้าวนี่จะเอาละ ไม่อร่อยเลย
มันเขียนว่าดุอ่ะกลัว
มาไม้ทั้งยาว นี่นี่นี่
น่ารักอ่ะตอนนี้น่ารัก
อ้าวอิ่ม
หมาดุกูไม่ต้องมาให้กูป้อนสิ
ไปป้อนช่องนู้นมั่งระวังสุนัขดุ พอแล้ว
ได้เลยได้เลยค่ะ ได้ไหมล่ะ